จับหงายกระดอง
แห่ส่องเลขเด็ดเต่าเดินเข้าบ้านก่อนวันหวยออกเชื่อมาให้โชค
จับหงายกระดอง
เต่าดำตัวใหญ่เดินเข้าบ้านก่อนวันหวยออกเชื่อมาให้โชคเพราะเคยได้รางวัลมาแล้วแห่ส่องเลขเห็นชัดขึ้น3
ตัว
วันที่ 15 มกราคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าใกล้วันหวยออกที่บ้านเลขที่ 400 หมู่ที่ 2 ต.ประจันตคาม อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี มีชาวบ้านพบเต่าดำขนาดใหญ่ ซึ่งคลานอยู่บริเวณหน้าบ้านเชื่อว่ามาให้โชค นายโชคชัยนำราชอายุ 22 ปีเจ้าของบ้านผู้พบเต่าไปทำธุระกลับมาได้เห็นเต่าดำตัวขนาดใหญ่คลานอยู่บริเวณแถวหน้าบ้าน จึงได้จับมาใส่กาละมังขังไว้เชื่อว่าจะมาให้โชคเพราะก่อนหน้านี้เคยถูกหวยมาแล้ว งวดนี้จึงเชื่อว่าจะได้โชคอีกครั้ง จึงได้จับเต่ามาขังและส่องหาตัวเลขตามกระดองของเต่าและบริเวณท้องของเต่าดำเห็นเป็นตัวเลข 597 อยู่บริเวณกระดองใต้ท้องของเต่าดำและได้นำเต่าดำตัวดังกล่าวมาชั่งกิโลได้ 5 กิโลกรัม จึงตีเป็นเลข 05 จึงจะนำตัวเลขดังกล่าวไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ในงวดวันที่ 17 มกราคม 2567 เพื่อลุ้นโชคใหญ่หวังได้เฮใน
ปีมังกรทอง
เรือดำน้ำซื้อไม่ซื้อ
สุทินบอกสุดท้ายจบที่ คณะรัฐมนตรี
สุทินเตรียมเรียกผบ.ทร.ผู้เกี่ยวข้องถกเรือดำน้ำหลังได้คำตอบจากอสส.ย้ำสุดท้ายจบที่คณะรัฐมนตรี
ยึด3แนวทางเหมือนเดิม
วันที่ 15 มกราคม 67 ที่กองบัญชาการกองทัพไทย บกทท.แจ้งวัฒนะ นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์ภายหลังประชุมสภากลาโหมนอกสถานที่ครั้งแรกถึงความคืบหน้ากรณีเรือดำน้ำภายหลังอัยการสูงสุดส่งคำตอบมาให้กองทัพเรือว่า อ่านแล้วเพิ่งได้รับมาก็ต้องหารือในเร็วๆนี้จะเชิญผู้เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกองทัพเรือมาหารือกับฝ่ายนโยบายและฝ่ายกฎหมายจะคุยกันว่าจะหาข้อสรุปอย่างไรเท่าที่อ่านดูสุดท้ายก็ต้องจบที่คณะรัฐมนตรี ส่วนที่กองทัพเรือส่งหนังสือสอบถามเรื่องข้อกฎหมายหลายกระทรวงนั้นนายสุทินกล่าวว่าเท่าที่ทราบมีอัยการสูงสุดเป็นหลักเรื่องอื่นไม่ทราบอาจจะเป็นการถามความเห็นอย่างไม่เป็นทางการซึ่งขณะนี้ผบ.ทร.ไปราชการต่างประเทศทราบว่ากลับพรุ่งนี้ 16 มกราคม ก็จะรีบหารือกันก็อยากให้จบให้เร็วที่สุดแต่หากจบเร็วแล้วเสียหายก็จำเป็นต้องใช้เวลา ส่วนจุดยืนของรัฐบาลและส่วนตัวจะเปลี่ยนเป็นเรือฟริเกตหรือเดินหน้าต่อเรือดำน้ำติดเครื่องยนต์จีนนายสุทินกล่าวย้ำว่ายังไปไม่ถึงตรงนั้นแต่ยึด3หลัก1ความต้องการของกองทัพเรือ2ผลประโยชน์ของประเทศต้องไม่เสียหาย3ถ้าไม่จำเป็นไม่อยากให้กระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหากยึด3หลักนี้ก็จะออกมาเป็นแนวทาง